ป่าช้าเราอยู่ที่ไหน โดยหลวงปู่หลุย จนฺทสาโร กล่าวคือนะ กายสมบัติหนึ่ง วาจาสมบัติหนึ่ง น้ำใจสมบัติหนึ่ง นี้เป็นลาภอย่างยิ่ง และอีกประการหนึ่งนะ ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนานะ ไม่เป็นศาสนาสูญจากโลกนะ มีพระพุทธเจ้ามาเกิดในโลก ได้นามว่าสมเด็จพระสมณโคดมนี้ทีเดียว ลาภอย่างยิ่งเชียวนะ อีกลาภอย่างยิ่งนั้นก็พุทธภาษิตท่านว่า คนไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งนะในตอนหนึ่ง แล้วทีนี้ก็ขอให้ภาวนา อย่าขี้เกียจขี้คร้าน ตั้งอกตั้งใจเทียวนะ ให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธในดวงจิตนะ ให้หัวใจของเราคุ้นเคยในพุทโธให้มากให้มาก ทำพุทโธให้ซ้ำๆซากๆทีเดียวนะ อย่าถอยนะ ทำให้ชำนิชำนาญคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้านะ เพื่อยังไง เพื่อให้จิตสงบนะ แล้วอีกประการหนึ่งนะ พุทโธพุทโธในดวงใจแล้ว จะเกิดมโนภาพเชียวนะ มโนภาพในที่นี้กล่าวคือนะ จิตสงบหนึ่ง จิตไม่ฟุ้งซ่านหนึ่งนี้ทีเดียว จิตมีอำนาจหนึ่ง จิตมีรัศมีหนึ่งนี้ทีเดียว พุทโธพุทโธในที่นี้นะ ภาวนาเข้าไปแล้ว ใจนะใสสะอาดดีนะ ไม่ขุ่นมัวนะ นี้ทีเดียว แล้วอีกประการหนึ่งพุทโธพุทโธนี้ นี่ ต้องละอดีต อารมณ์อันใดในอดีต อย่าค้นคว้านะมาทับปัจจุบันนะ อย่าค้นคว้าเทียว อารมณ์อันนั้นเป็นอันตราย อันตรายแก่สมาธิ เอาอารมณ์อดีตมาทับปัจจุบัน โง่เง่าเต่าตุนนะ และอีกประการหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ท่านห้ามอนาคตข้างหน้านะ อย่าสิ่งใดยังมาไม่ถึงเรานะ อย่าค้นคว้ามาทับปัจจุบันนะ เหตุนั้นภาวนาพุทโธในที่นี้ต้องเพิกอดีตหนึ่ง เพิกอนาคตหนึ่ง แล้วก็บริกรรมพุทโธพุทโธในดวงจิตนะ นี่ทีเดียว แล้วอีกประการจิตสงบแล้วต้องวางพุทโธเสียก่อน และมีสติรักษา มีสติสัมปชัญญะรักษาความสงบไว้ให้มั่น ให้มั่นให้อยู่คงที่เทียวนะ นี่หากว่าจิตอยู่คงที่อย่างที่กล่าวมานี้ทีเดียว จะเกิดสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นในจิตนะ สิ่งที่ไม่รู้ก็รู้ขึ้นมาในดวงจิตทีเดียวนะ สิ่งที่ไม่เห็นก็เห็นขึ้นมาในดวงจิตทีเดียวนะ นี่ทีเดียวอัศจรรย์ เขาเรียกว่าคัมภีร์ทวง ทวงออกจากหัวใจนะ แน่ให้เรียบร้อยในสมถวิธีนี้ แล้วอีกประการหนึ่งนะ เราหอบมาจากอดีตชาตินั่นมากองในปัจจุบันทีเดียว นี้เทียวเป็นอนุสัย มีพิษร้ายที่สุดนะ อนุสัยนะ ให้เกิดราคะนะฆ่ากันได้ เกิดโทสะนะฆ่ากันได้ เกิดโมหะนะ ก็ฆ่ากันได้ เหตุนั้นพุทโธพุทโธในที่นี้นะ สำคัญมากทีเดียว ราคะโทสะโมหะนี้เป็นพิษร้ายนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบอกให้สาวกทั้งหลาย ภาวนาพิจารณาพิจารณา นะให้ของร้ายอปรีจันไร ให้คายออกจากดวงจิตนี้ ตอนนั้นจิตจะตั้งมั่นตั้งมั่นนะ ตั้งมั่นเชียวนะตั้งมั่นในสมาธินะขณิกะสมาธิหนึ่ง อุปจารสมาธิหนึ่ง อัปปนาสมาธิหนึ่ง ความตั้งมั่นของจิตแล้วก็ไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวนี่อุบายของสมถวิธีเป็นเช่นนั้น แล้วอีกประการหนึ่ง นะหนังสือมุตโตไทยท่านอาจารย์มั่นว่า ให้ม้างกายให้เห็นกระดูกนะ ให้เห็นกระดูกนะ เยื่อในกระดูกยังไงให้แจ่มแจ้งในกระดูกทีเดียว หากว่าเรากระดูกไม่เห็นเช่นนั้นกะประมาณเสียก่อน กระดูกเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นไม่อย่างนั้นก็เดาเอาเสียก่อนนี่กะประมาณเอาเดาเอาคาดคะเนเอานะ เอาทำบ่อยๆทำบ่อยๆ พหุลีกโตทำให้มากทำให้มากทำเช่นนั้นจิตกว้างขวางจิตลึกซึ้งทีเดียวนี่ ให้ค้นมูของอวัยวะทุกส่วนนะมันไม่มั่นไม่เที่ยงของชีวิตนะให้เห็นเช่นนี้เทียว มันแปรอยู่เสมอนั่นมันตายอยู่เสมอนะร่างกายของเรานะ ตายเป็นความเป็นเด็กนะเอาหายไปเป็นหนุ่มนะตายความเป็นหนุ่มเป็นเด็กนะนั่นอ้าวผมงอกฟันหลุดหนังก็เป็นเกลียวนะบอกเหตุบอกผลอยู่เช่นนั้นนะ ทำนะและอีกประการหนึ่งท่านอาจารย์มั่นพูดหนังสือมุตโตไทยว่า ทำแสดงโร่ทั้งกลางวันกลางคืนทีเดียวนะ แสดงคือหมายความว่ายังไงอย่างที่ว่าน่ะมันแก่ทุกลมหายใจเทียวนะนี่แหละอย่าประมาทให้สนใจให้มากในตอนนี้นะ เรารู้ได้ว่าเกิดปีนั้นเดือนนั้นวันนั้นรู้ได้นะนั่นแล้วทีนี้นะการตายของเราจะมาวันไหนทราบไม่ได้นั่นประการหนึ่ง ป่าช้าเราอยู่ที่ไหนทราบไม่ได้ และอีกประการหนึ่งนะจะตายด้วยโรคอันใดทราบไม่ได้เหตุนั้นรีบเร่งเทียวรีบเร่งหาที่พึ่งนะหาที่พึ่งกล่าวคือพุทโธนะ ที่พึ่งคือพุทโธพุทโธเป็นของใหญ่เป็นของใหญ่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทโธเป็นของใหญ่มากที่สุดทีเดียว หากว่าใครระลึกถึงเสมอเสมอนั้น นี้แหละองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสว่าพุทธังสรณังคัจฉามินะใครถึงตถาคตนั้นปิดอบายภูมิทั้งสี่ได้นะไม่เกิดนะนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่เกิดนะยกตนออกจากอบายภูมิทั้งสี่ได้นะ นี่เป็นนิยตะที่ไปเกิดบนสวรรค์เทวโลกเลยทีเดียว นี้ให้สนใจให้มากทีเดียว และอีกประการหนึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์ตรัสว่าความสะดุ้งกลัวมาถึงแล้วหนึ่งขนพองสยองเกล้ามาถึงแล้วหนึ่งพึงระลึกถึงตถาคตด้วยความกลัวหายนี้สำคัญให้สนใจนะความกลัวหายนะพึ่งพระพุทธเจ้านะนี่พระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายนะน้ำพระทัยถึงอมตะธรรมนะนี้ทีเดียวนะ ในตอนนี้นะพระองค์ตรัสออกมาจากน้ำพระทัยของพระองค์เองเป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งเทียวแก่พุทธบริษัทนะให้พิจารณาให้มากๆทีเดียว นะเรานุ่งขาวแล้วนี่จิตต้องขาวนะ จิตต้องขาวนะกุศลซึ่งแปลว่าขาวนะกุศลซึ่งแปลว่าฉลาดนะฉลาดนะฉลาดปลดเปลื้องตนออกจากอบายภูมิทั้งสี่นะนั่นแล้วอีกประการหนึ่งหนังสือมุตโตไทยท่านอาจารย์มั่นอักคังมนุษย์เสสุมนุษย์มันเลิศที่สุดนะเลิศที่สุดมนุษย์นะมันเลิศกว่าพระอินทร์เลิศกว่าพระพรหมมันเลิศกว่าอบายภูมิทั้งสี่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะธาตุมนุษย์นะนั่นเหตุนั้นพระพุทธเจ้าก็เกิดเป็นมนุษย์พระปัจเจกพระอรหันต์คณิกาศพทั้งหลายก็เกิดเป็นชาติมนุษย์นี้เองไม่ใช่เป็นอินเป็นพรหมนะนั่นมนุษย์นี่สำคัญมากที่สุดทีเดียวนะนั่นมนุษย์นะ หนังสือพิมพ์เขาพูดว่าประเทศไทย72จังหวัดนะ ธรรมดารถไฟนะประชุมแต่หัวลำโพงแห่งเดียวนอกนั้นไปต่างจังหวัด เหตุนั้นความดีก็เกิดในมนุษย์ ความชั่วร้ายก็เกิดในมนุษย์เทียว เหตุนั้นมนุษย์สะนริยิโกหนึ่งมนุษย์สเปโตหนึ่งมนุษย์สะติรัจฉาโนนั้นมันออกมาจากมนุษย์นะออกมาจากมิจฉาทิฏฐิเทียวนะพวกนี้ไม่มีการบำเพ็ญทานมีมัจฉริยะตรณีแล้วก็ทุศีลด้วยนะนั่น แล้วทีนี้หัวใจว่างด้วยนะไม่ภาวนาพุทโธนะนั่นนี่ทีเดียวขาดทุนใหญ่ไอ้พวกนี้นะคนไหนนะมีการบำเพ็ญทานทานในที่นี้นะทานอวัยวะทุกส่วนไม่ใช่ทานภายนอกนะทานสมมุติว่าเราเกียจคร้านหาวนอนนะ อ้าวทานมันในตอนนี้ให้ขยันเดินจงกรมนั่งภาวนานะนี่ทานในตอนนี้เทียวนะนี่ไม่เอาทานภายนอกนะ นั่นรักษาศีลอยู่ดีนะนั่นแล้วก็ภาวนานะ เหตุนั้นคนที่กล่าวมานี้นะเขาเรียกว่าคนไม่ประมาทนะนี่ คนไม่ประมาทเช่นนั้นอยู่ในโลกราตรีเดียวนะนั่น ดีกว่าคนที่ประมาทมีอายุตั้ง100 ปีนี้ทีเดียวให้สนใจเพราะยังไงนะเพราะค้าขายรวยใหญ่ท่านพวกนี้รวยใหญ่มีศีลมีกัลยาณธรรมมีภาวนาพุทโธนะนี่รวยใหญ่เลยพวกนี้นะระลึกถึงธรรมอยู่บ่อยๆในระหว่างที่มีชีวิตอยู่นะไม่ประมาทนะมีชีวิตไปวันหนึ่งคืนหนึ่งก็นับว่าเป็นฐานดีที่สุดนะตายไปแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกนะคนไม่ประมาทนะนั่น นี่ล่ะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้มากโอกาสดีแล้ว เราได้บวชเป็นนางชีทรงขาวนะนั่นเพราะยังไงเพราะในศาสนาเสื่อม นางภิกษุณีนะ นางไปแล้วจากโลกนะแล้วก็สามเณรีก็หายไปแล้วจากโลกนะเณรผู้หญิงนะพระผู้หญิงนะนางสิกขามนาก็หายไปจากโลกแล้วทีนี้ก็ผู้หญิงนะเป็นชีนะ ชีรักษาศีลแปดนะศีลแปดนี้มีเดชานุภาพมากที่สุดมากที่สุดนะเนกขำให้ถึงอนาคานะครั้งพุทธกาลนะศีลห้าสำเร็จโสดาบันสกทาคานะศีลแปดสำเร็จอนาคา ศีล10ของเณรศีล227ของพระ นี่สำเร็จพระอรหันต์โดยมากนะ เพราะยังไงท่านเหล่านี้นะ ทรงไว้ซึ่งอุตตมเพศนี้ อุตตมเพศนี้เป็นเพศใหญ่ เป็นเพศที่สมควรจะได้มรรคได้ผล กล่าวคืออรหันต์นะ โลกุตรธรรมนะ นี่แหละขอให้ตั้งอกตั้งใจ อย่าประมาทนะ เราทำการงานอันใดนะ อย่าไปทิ้งพุทโธ อย่าไปทิ้งพิจารณาอวัยวะทุกส่วนนะ บอกว่ามันเป็น ทุกขัง อนิจจังอนัตตา ไม่มั่นไม่เที่ยงนะ เพื่อยังไง เพื่อบำรุงจิตของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ให้คล่องแท้เทียวนะ อย่าสงสัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่าสงสัยการบำเพ็ญรักษาศีล ภาวนา นะ อย่าสงสัยให้มีอจลศรัทธา เชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยนะ จิตให้ขาว จิตให้สะอาดนะ นั่นควรแก่สวรรค์นิพพานนะ การทำวัดในที่นี้คือหมายความว่า เราประมาทพลาดพลั้ง พระเถระ โดยกายก็ดี โดยวาจาก็ดี น้ำใจก็ดี แม้ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เช่นนี้ทีเดียว นั่นขอขมาโทษจากพระเถระ พระเถระนะ ให้อโหสิกรรมทุกอย่าง อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม นั่นประการหนึ่ง แล้วอีกประการหนึ่ง ให้พรนะ ให้พรนะ ที่นี้คือหมายความว่า เราจะได้อยู่ดีมีแหงหนึ่ง จะได้เจริญสมณธรรม ให้ผูกมัดให้จิตสะดวกหนึ่ง นี้ทีเดียวนะ พรนี้นะ เพื่ออายุยืนหนึ่ง เพื่อวรรณะอันงามหนึ่ง เพื่อความสุขพร้อมในอิริยาบถทั้งสี่หนึ่ง แล้วก็เพื่อความมีกำลังกายกำลัง